กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำของเก่าของเดิมเฮาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสเฮ็ดกับข้าวเป็นผัดพริกแกงไก่เนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องสิเอาผักเป็นกะหล่ำใส่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ให้มันแซ่บในรสชาติ ก็สิบ่ว่าเป็นแต่เนื้อไก่หลายพี่น้อง กินแต่เนื้อสัตว์หลายบ่มีผักก็จั่งใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกับน้ำของเฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอนง่ายๆเด้อพี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็บ่มีอิหยังหลาย มีพริกแกง มีเนื้อไก่ แล้วก็มีใบโหระพาแหน่ เฮ็ดให้มันหอมเนาะพี่น้อง สมกับว่าผัดพริกแกงไก่เนาะ และที่ขาดบ่ได้ที่น้องใส่ผักลงไปก็คือใบกะหล่ำหั่นแหละพี่น้อง ยอดใบกะหล่ำอ่อนๆ ให้พี่น้อง หั่นละเป็นชิ้นๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มักผักหยังก็ใส่ได้ตามต้องการแล้วพี่น้อง ผัดก็ได้ ปกติเพิ่นสิบ่ใส่เนาะ แต่ว่าเฮาใส่เพื่อให้มันเกิดความ เรียกว่ามีผักมีหญ้าแหน่จักหน่อย กินแต่เนื้อสัตว์หลายก็จักจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็ได้โอกาสพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตอนแลงวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ก็ได้เป็นวันอาทิตย์ หลังจากที่รีดผ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็สิพากันกิน แล้วก็สิรีดผ้าต่อตั๊วพี่น้อง อันนี้ก็ได้บ่แล้วดอก งานการก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแล้ววันหยุดก็เหมือนบ่ได้หยุดเนาะ วันหยุดอยู่บ้านก็ได้ ก็เตรียมตัวเฮ็ดงานมื้ออื่นเนาะ วันจันทร์ทุกๆคนก็ได้ก็สิคือกันเนาะพี่น้อง มุ่งหน้าเฮ็ดงาน เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่น้อง ผลิตคลิปไปฮอดไสกันแน่แล้วเนาะพี่น้อง สาวกคนที่เฮ็ดคลิปยูทูบของเฮาก็ได้ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆคนเด้อพี่น้องที่ก้าวเข้ามาเฮ็ดคลิป วงการของการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง เข้าแล้วออกยาก วงการนี้ต้องพากันไปต่อให้สิ้นสุดเนาะพี่น้อง มันสิจบอยู่หม่องใดก็ค่อยว่ากันอีกจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดคลิปก็ได้เฮ็ดด้วยใจรักเนาะ ถ้าเฮ็ดด้วยบ่ได้ใจรักก็คือว่าละ เฮ็ดได้พักๆคราวๆมันก็สิเบื่อตั๊วพี่น้อง น้องก็เฮ็ดมาหลายแล้วล่ะพี่น้อง เกือบหลายๆปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จได้ชั่วโมง คือช่วงนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆ 400-500 ชั่วโมงก็ภูมิใจแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสตัดเป็นคลิปสั้นเนาะ ลงในช่องคลิปวิดีโอธรรมดาเนาะ ปกติน้องก็สิไลฟ์สดส่วนใหญ่ก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สด ก็เอาตัดเป็นคลิปยาวลงไปแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ส่วนคลิปยาวก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งดอกพี่น้อง คือว่าละเนื้อหาอาจจะบ่ได้น่าสนใจสักเท่าใด แต่ว่าก็เฮ็ดลงไว้เนาะพี่น้อง หลังจากคือเฮาเฮ็ดเพราะความรักเนาะพี่น้อง หากทำด้วยความรักทุกอย่าง สิมีไผเบิ่งบ่เบิ่งก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปพี่น้อง มื้อหนึ่งอาจจะมีถืกหูถืกตาเพิ่น เพิ่นอาจจะเข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มีเวลาก็เข้ามากดเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำแหน่เด้อพี่น้อง วัตถุดิบหลักก็น้องบ่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังเนาะ ก็ตามที่เห็นในคลิปเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้ถือว่าได้มานั่งมาเล่ามาคุยเพิ่นกันฟังเนาะพี่น้อง การผัดพริกแกงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ได้ ตามนี้แหละพี่น้อง วัตถุดิบก็ได้บ่หลากหลายอิหยังดอก ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง กับข้าวกับน้ำจั่งใดก็ได้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่กดติดตามเป็นกำลังแรงใจพี่น้อง